ตรงไปตรงไปหล่อนตรงไป
โอเค
ตรงไปจ้า
อันนี้เราจะไป ทางไปภูผาเมือง
วันนี้ไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมเพื่อน
เพื่อนมิตร กับสัมภรรยากับเมียกับยายเล็ก
ๆมีปัญญา
เขาต้มไก่รออยู่โอ้ยนึกถึงต้มไก่ร้อนๆสดร้อนๆเร็วนะไม่ได้กินข้าวมาเลยนะเนี่ยไม่ค่อยเห็นแกกินเลย
ไม่ค่อย เราเป็นคนแบบ ไม่
ไม่ค่อยเห็นแกกินแต่เรารีบ
เห็นแกกิน เออ
เราแค่
เราแค่รู้ว่าเขาต้มไก่แล้วก็มาเลย
เราแค่แบบว่าได้ยินว่าต้มไก่คือเราก็เลยรีบ
หลังไหนนะเนี่ย
ตรงไปเลยจ้ะ ติดกับนาแม่แหม่มเลยนะแม่แหม่มจอดพอฮอดนาแม่แหม่มเขาก็จอดแล้วเขาก็โทรหาบักมิด
อ๋อ
โทรหายายเล็กก็ได้
โอ้ยโย
ว้ายอุ้ย
<laughs>
แต่ก็ยังดีทางดีค่ะทางดีทางขึ้นผาซานจ้ะ
คอนกรีต คอนกรีตนะคะคอนกรีตเห็ดเผาะ
ทางคอนกรีต <laughs> โอ้ยตายตาย ต
คอนกรีตเห็ดเผาะนะคะ
รงไปอีกโอ้ยบรรยากาศนะคะ
กระบุ่มกระบ่ำมากเลยค่ะ
แต่สวยงามค่ะบรรยากาศตอนเที่ยง ด้วยความมุมานะ
บ่ายโมงแล้ว
ในการ นึกถึงต้มไก่เข้าไว้
<laughs>
ไก่ย่างถูกต้ม เราจะไปกิน <laughs> ไม่ใช่สิ
ไหนกันโดภูผาเมืองหรือภูผาซาน
โตเดี๋ยว ตรงนี้แหละตรงนี้
ไม่ไปบ้านคน
แล้วเธอก็โทรหาอัน บักมิด เนี่ยในจอดโฮมนี่
จะทมก่อน
ตอนนี้น่ะตรงถึงป้าย
เราอยู่ทางแยกเราก็เลยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
นี่แหละบอกไว้ถึงป้ายพักคอโอ้ย ถึงป้ายอัน
พักคอย
โทร
เฮ้ยห้องบุมีเบอร์โทร
กับ Messenger ยายเล็กค่ะเน่
ไม่มีเน็ต
ไม่มีเน็ตหรอ
เออ
ทำไงล่ะ
พออัดพอ